ผู้ชายข้างกายของเรากำลังนอกใจเราอยู่หรือเปล่าหรือเราคิดไปเองคลิปนี้แม่ทีน่านะคะเอา10สัญญาณค่ะมาจับสังเกตกันว่าผู้ชายข้างกายของเราเนี่ยกำลังนอกใจเราอยู่หรือเปล่าไม่แรกเขาจะใช้เวลากับเราน้อยลงนะเขาจะอ้างว่าติดนู่นติดนี่ทั้งที่เมื่อก่อนก็สามารถเคลียร์งานได้แต่หลังๆมาเอ๊ะทำไมงานเยอะขึ้นทำไมไปเจอลูกค้าบ่อยทำไมต้องไปเจอญาติบ่อยทั้งที่เมื่อก่อนไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้อันนี้ต้อง2ค่ะความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดของคุณกับยังมีการจับมือจับไม้โอบกอดข้างหลังอยู่บ้างนี่คือพฤติกรรมนะคะของคนที่ความรักยังเหมือนเดิมค่ะแต่สำหรับคนนะคะที่เริ่มจะเปลี่ยนเมื่อก่อนเคยจับมือเมื่อก่อนเคยโอบไหล่ก็เริ่มเบื่อแล้วก็เริ่มไม่อยากจับแล้วนะคะซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นกับผู้ชายทุกคนนะเพราะผู้ชายบางคนเขาไม่ค่อยทำแบบนี้อยู่แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของเขาเราก็ต้องรู้จักว่าผู้ชายข้างกายของเราเป็นยังไงด้วยนะคะ ต่อมาเลยค่ะข้อนี้สังเกตได้ง่ายเขาจะรู้สึกว่าทำไมเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งที่เมื่อก่อนไม่เป็นนะแต่ถ้าผู้ชายที่เขาดูแลตัวเองอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะไปจับสังเกตเขาไม่ได้ค่ะการที่จับสังเกตได้ง่ายๆนะคะก็คือเขาจะอยากดูดีขึ้นเพราะว่าเขามีความรักใหม่เพราะว่าเขาแอบชอบคนอื่นอยู่เขาอยากดูดีขึ้นเขาอยากผอมลงเขาอยากแต่งตัวหล่อเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ผิดสังเกตกับคนที่ปกติแล้วไม่ค่อยชอบดูแลตัวเองอีกอย่างหนึ่งที่ให้สังเกตเลยค่ะบนรถของเขาเนี่ยค่ะว่าบนรถของเขามันแตกต่างจากไปไหมเอ๊ะมันเริ่มมีสิ่งของที่เหมือนของผู้หญิงไหมมันดูเรียบร้อยขึ้นไหมหรือเพลงที่ฟังมันดูเป็นแนวที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าค่ะเพราะนั่นแสดงว่านะคะต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเปลี่ยนไป อีกอย่างหนึ่งเลยอันความอดทนน้อยลงเมื่อก่อนเนี่ยคุยกันดีขึ้นหลังๆมาเอะอะทะเลาะเอะอะทะเลาะชวนทะเลาะตลอดค่ะเหมือนแบบฟิลฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้วนี่หน่อยๆก็พานทะเลาะไปหมดนี่กลิ่นน้ำหอมนะแต่บางทีผู้ชายอาจจะอยากเปลี่ยนเองก็ได้ค่ะแต่การที่มีรักครั้งใหม่นะคะบางครั้งเขาก็อาจจะฉีดนะคะกลิ่นน้ำหอมที่ผู้หญิงคนนั้นชอบก็ได้นะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็เอะไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งกระตกกระตากไป ต่อมาค่ะพฤติกรรมเปลี่ยนนะคะพฤติกรรมเปลี่ยนคือพฤติกรรมโดยรวมหลายๆอย่างเช่นเคยทำยังไงแล้วไม่ค่อยทำรู้สึกไม่ค่อยพูดค่อยจากันเหมือนเดิมรู้สึกเบื่อหน่ายมันแสดงออกได้ชัดเจนอยู่แล้วล่ะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นนะคะส่วนใหญ่ผู้ชายที่นอกใจหรือมีคนอื่นนะเขาจะเบื่อเราอยู่แล้วก็แน่นอนน่ะนี่คือของเก่าค่ะของใหม่ก็ย่อมอยากคุยมากกว่าอยู่แล้วและเรื่องต่อมาก็คือเรื่องของโทรศัพท์ค่ะโอ้โหโทรศัพท์นี้เป็นจุดบอกเกิดที่ทำให้คนนะคะรู้ความลับเรื่องนี้มานักต่อนักแล้วเพราะโทรศัพท์มันเอาไว้ใช้สื่อสารนะคะถ้าปกติแล้วนะคะคุณผู้ชายของคุณไม่ได้หวงโทรศัพท์เลยปล่อยทิ้งไว้เดินไปไหนก็ไม่รู้อยู่ดีๆมาเกิดการหวงโทรศัพท์แอบไปแชทแอบไปคุยแอบไปโทร อันเนี้ยให้พึงสงสัยไว้นะคะ แล้วก็ว่างๆนะ ก็ลองไปแอบดูแล้วกัน แต่อย่าให้เขาจับได้ก็เป็นพอ สุดท้ายเลยค่ะทุกคนค่ะเรื่องเงินเรื่องทอง รู้สึกว่าใช้มากผิดปกติทำไมเธอเอาไปใช้อะไร ทั้งที่ก็กินอยู่เหมือนเดิม เพราะมันเป็นการบ่งบอกว่าเขาเนี่ยเอาเงินเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนอื่นหรือไม่ ไปเปย์คนอื่นหรือเปล่า ไปเลี้ยงคนอื่นไหมนะคะ ก็คือสิ่งที่เราไปสังเกตนะทุกคนไม่อยากให้ตื่นตระหนก แต่ก็เฝ้าระวังไว้เพราะพฤติกรรมที่น่าสงสัยไม่เหมือนเดิมไม่อยากพลาดทุกความรู้ดีๆของคุณผู้หญิงนะคะ กดติดตามแม่ทีน่าไปเลยค่ะ